เอาแล้วขอกล่าวด้วยครับท่านด้วยเลยนะ วันนี้เราต้องกลับมาทำใหม่ เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Tower Defense นะ เพราะว่า ผมเมื่อกี้ผมทำไปแล้วแหละ แต่ว่าแบบ เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยก็เลยไม่ได้ทำเลย เอ้ย ก็เลยไม่ได้ทำอะไรล่ะ ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาทำ challenge <coughs> solo fallen คือลง fallen คนเดียว แล้วก็ทำยังไงให้มันได้แบบเยอะที่สุดอะไปได้ไกลที่สุด โดยใช้เซตนี้ นี่เลย เซตนี้เลยยี่ฮี่เป็นไง <coughs> จำไม่ได้ว่า มันอันไหนนะที่ จำไม่ได้ว่ามันทำยังไง แต่มันน่าจะประมาณนี้แหละ ชิปเป๋งวางผิด สวยละ สวยละ วางฟาร์มเฉยเลย ต้องอัพอะ 4 3 2 1 วางผิดแล้วทุกคน ทุกคนต้องวางรถก่อนนะ แต่ผมวางผิด โอ้ไม่นะ วางผิด แย่ละ 6 5 4 3 2 1 คงต้องวางรถให้ได้เยอะที่สุดละ แล้วต้องอัพตรงนี้ให้ได้เป็น ไม่ต้องวางไปเรื่อยๆนะ วางไป ความจริงต้องวางรถก่อนทุกคนแล้วค่อยมาวางฟาร์ม แต่ผมวางผิดนะ สลับกันก่อนแล้วกันนะ คือต้องวางรถก่อนแล้วค่อยไปวางฟาร์มนะทุกคน สวยเลยคราวนี้ เวลาเสียเลือดไปก่อนก็แล้วกันนะ คงไม่ถึงกับตาย จากนั้นเราก็ต้องวาง ฟาร์มตรงนี้ แล้วก็ วางรถเพิ่ม1คัน วางรถเพิ่ม1คันเสร็จปุ๊บ ก็ต้อง โอ้ my god ทันไหมเนี่ย อัลโล พูดทันอยู่ ไหวอยู่ เราต้องวางรถ หลังจากนั้นให้วาง ป้อมปืนให้ได้ สักหลายๆต้น แล้วก็อย่าสกิปด้วย วางปุ๊บแล้วก็แห้งไปเลยแห้ง แห้งยาวๆ หลังจากเว็บ 20 เราต้องห้าม skip ห้าม skip เด็ดขาด skip ทีนี่ โอ้โห อยากหลอดยากกูนา เว็บนี้ skip ไปก่อน หลังๆอย่า skip เราต้องจัดการให้หมดก่อน หลังจากนี้ให้วางเพิ่มแล้วก็อัพ1ขั้น เราจะได้ 1,000 ใช่ป่ะ 1,000 กับอีก 100 ก็พอดี อัพได้1อัน เราหาอันที่มันไม่พังอ่ะ มันไม่พังกลางทางอ่ะ ไม่งั้นมันจะด้อย แปลว่าอันนี้ละ โอ้โห โอเค อัพ แบบนี้เราก็อย่า skip เราต้องดูลาดราวละ คราวนี้ให้ดูลาดราวนะทุกคน ให้ดูลาดแล้วก็ดูราวด้วย ดูราวบันไดก่อนตรงบันไดนะทุกคน เอ้ย ไม่ใช่ <coughs> ดูลาดดูราวก่อน จะไหวไหมวะ ตึม ตึม โอ้โห อย่างน้อยก็ค่าเพิ่มได้วะ ค่าเพิ่มได้อยู่ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคปั๊ม แล้วก็ตรงนี้ เรามา รอ skip รอ skip แล้วก็ up เพิ่ม โห โอ้โห 30% เลยเหรอ 4 3 2 1อ่ะ skip มันยังไม่ skip ได้เลยไปก็รอ4 3โอเค เรารอดแล้ว แค่3อันพอนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ต้องการลดมากขนาดนั้น <coughs> แต่วางเยอะก็ดีเหมือนกันอะเพราะว่าเราคงวางซื้อ ranger ไม่ทันหรอก <coughs> skip ไปเลยได้อยู่มั้งนะด่านเนี้ย เอานี้ดีกว่า แล้วก็วางรถเพิ่มอีกอันหนึ่งก็แล้วกัน ที่เป็นขั้น2อัพไปก่อน ตึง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 โอเค เยี่ยมไปเลย <coughs> ดังนั้นเราก็วางฟาร์มไปเลย วางไปเลยคราวนี้วางฟาร์มไปเลย วางไปเลย วางไปเรื่อยๆจนถึง wave ที่15แล้วก็หยุดซะแล้วก็ไปหาป้อมปืนมาวาง ยังไม่ skip เราต้องรอดูลาดแล้ว โอ้โหตัว slow กับ heavy นี่มันเดินพอๆกันเลยนี่หว่า <coughs> แค่นี้แหละ แล้วก็วางอีกอันหนึ่ง โอเค พอเราได้ขนาดนี้ปุ๊บ คงไหวแล้วทุกคน ได้ลดทีละ3ทีละ3ทีละ3ก็จะเหลือประมาณ โอ้ยังเหลือเป็นแถวอยู่ฮะ เป็นแถวเลย โอเคมาอีก1,000ก็ลดไปอีก3เหลือประมาณ4ต้องมาเพิ่มอีก1 2มาเพิ่มอีก2 please please อ่ะ ออกมาว่ะ มาอยู่แล้วก็มาวางป้อมปืนเลย วางตรงนี้ อัพ หลังจากนั้นหรอ หลังจากนั้นไม่ต้องไปยุ่งกับฟาร์มที ให้เรามาอัพป้อมปืนให้ได้1ต้น เป็นแบบเกือบตันหรือเปล่าว่าจะไม่ผิด แล้วก็คราวนี้อย่า skip เลย ห้าม skip เด็ดขาด skip ทีนี่ อาบุ้งกาเด้อ ซอมบี้ได้พยายามตัวอ้วนๆในฐานเลยนะ <coughs> เดี๋ยวแถมไม่รู้เป็นอะไร ซอมบี้ทำอ้วนๆในฐานเลยนะ เพราะนั้นเราต้องแบบรอดูลาดราวอย่า skip ไอตัว lucky นี่ อะไรวะ มัส ไอเดี๋ยว mastery โอ้โห มันชื่อว่า mastery เรียบร้อยคนกู เดียง โอ้โห เกินไปบางที ไปเล่นฟาร์มก่อนก็ได้มั้งตอนเนี้ยถือว่านะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการ แบบอัพให้ได้เวลอะไรวะ เวลตัน1อันเลยอะ ซึ่งมันใช้เยอะนะ เราตอนนี้เราไม่ต้องรีบ เรายาวๆไป <coughs> เราไม่ต้องรีบนะทุกคนยาวๆไป ชิวๆไปก่อน เย้
ไม่ได้ทำเป็น3ดาบนะ เหลือแค่อะไรนะ แพ้แน่เลย
เบา
คิดว่าชนะไหม
เดี๋ยวต้องพากแค่นั้นไม่รู้ไม่น่าชนะ แต่ว่าคงจะเกือบชนะ
ถ้ามันตัว Excel นี่คือ
มันก็ง่ายกว่านี้แหละ
double คือไม่ต้องเอา Ranger มาเอาตรง
เออไม่เอา Ranger มา แต่ว่าไอ้นี้เอามา เพราะว่า นี่ป้อมปืนใช่ไหมเราต้องอัพให้ได้เวลตัน1อัน ก่อนเว็บ30แล้วก็ต้องอัพฟาร์มไปด้วย
นี่ตัวละครได้ ปิปโป
โคตรเยอะเลย
โอ้โห summoner เอ้ยแต่ summoner ไอตัวนี้มันไม่ค่อยอุบาทเนาะ เพราะว่ามันเสกแค่ตัวกากเนาะแต่ใน hardcore mode มันเสกตัวล่องห
<coughs> เสียบตัวโคตรเยอะเลย
น แล้วก็เสกตัวเลือด20นะ
โคตรเยอะ ตึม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 
ไอ้ summoner ตัวนี้ไม่ค่อยอุบาทแต่เลือดนั้นอุบาทมาก
เออเลือดมันอุบาทมาก ตอนนี้ในเว็บที่20เราต้องอัพฟาร์มให้ได้ตัน2อันแล้วก็700 700แล้วที่เหลือก็1ก็ที่เหลือก็500
ไอ้นี่คือจะตัดต่อแค่ด้านหน้าคลิป จะแพ้ต้นด่านนี้แหละ
ไม่ล็อก
ลุ้น มันจะมีครั้งนึงที่ตัวยี่นี่มันจะมาโคตรเยอะ
เออ วิ่งโคตรเร็วอะไปทำตัวอ้วนในฐานเลยอะ
ไม่ดิพวกระหว่างนั้นตอนที่ตัวพวกนั้นมาพวกเราก็ทำตัวกลมๆเลยนะ
<laughs> แล้วก็ทำตัวกลมๆเลย <laughs> แบบอ้วน ไม่ทำอะไรแม่งแล้วเป็นรัฐบาลโง่ๆดีกว่า
พลเมืองเราตอนนี้ ไอ้ตรงนี้นี่แหละ
ตรงนี้นี่แหละ
มันคือนรก
ยาก
โอ้โหเต้ไปทำตัวอ้วนๆในถังให้ตัวนึง เฮ้ย
เรย์
แต่ก็เครียดนะ
ใช่แต่ก็เฉียดมากเลย ตอนนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับฟาร์มแล้วเราให้เรามาอัพโอ้โหอัพบ่ได้ ชิปสายแล้วป้อมปืนต้นเดียวที่มันไม่ใช่ โอ้โหอีกยาวท่านผู้ชมอีกยาวเลย ตัวโอ้โหตัวเดินช้ามาละไม่ เราจะไม่กด yes โอเคได้แล้ว
ดาบเหลืองแล้วก็ mastery ทั้งสองดาบเลยทั้งสามดาบเลยค่ะ
คนละเกมกันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ แต่กว่าจะได้ดาบหนึ่งดาบตอนเราคิดว่า respawn และดาบฟ้าโดนจิมัน โหตอนแรกโคตรหวานเลยคิดว่าเป็นดาบอะไรรู้ไหมคิดว่าเป็นดาบที่ซุยไม่นะไอ้พวกจะดาบที่ซุยไม่ ตอนแรกก็รีบไปเปลี่ยนเป็นไพเรตจะขายไว้พอเป็นจริง วาโดโอเคกลับเป็นเหมือนเดิมก็ได้ ตอนแรกเป็นมิตรกันอยู่
อย่าสกิป เราต้องดูลาดกับราวบันไดก่อน ไม่ไหวอะต้องใช้รถถังอันนึงละ2 คันเลยก็ดี เอาแล้วเอาแล้วเริ่มละเริ่มละเริ่มมาแว้นกันหน้าบ้านตรู โอ้โห
มันบอกคือความชื่นใจ มันคือทุกอย่าง
มันคือทุกอย่างในชีวิตมันแล้วเหรอวะนั่นอะ
บอก
<coughs> โอ้โห
ไอ้พวกมันเป็นเอาปืน AK แปดหน้า ปืน AK
น่าเกลียดมาก
บรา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  ฮูเร่
ฮูเร่
มันมีตัวล่องหน
โอ้โห อุบาทโคตร
ตัวยักษ์บอกช่วยข้าด้วยไปให้ไกลที่สุด
บูม โอ้โห
มันจะแพ้ก็ตอนนี้นี่แหละ
จะแพ้ก็ตอนนี้นี่แหละ เราคงต้องวาง ไม่วางละเอาเนี้ยแหละ
โอ้4,000โอ้อาจจะได้ก็ได้นะ อาจจะได้ก็ได้นะ
โอ้ อาจจะได้ก็ได้นะอาจจะได้ไปกินมาม่าก็ได้นะ
Baba Booey.
โอ้เรียบร้อย
ดูวีกัน มันแพ้ยังไงของมัน
ป้อมปืนต้นเดียวมันเอาป้อมปืนอันอื่นไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหให้มันเป็นแบบสัก เวล5โอ้แล้วมึงมาทำไมกันตอนนี้วะเนี่ย งั้นเอา Ranger ออกเพราะเราคงไม่ได้ใช้แล้วเราเอา Slacker มาแทน ผมไม่รู้ว่าทุกคนมีหรือเปล่านะแต่ว่าน่าจะต้องใช้ Slacker อ่ะเพราะว่าไม่งั้นก็25สูงสุดละ25แต่ถ้ามี Slacker ก็ <coughs> อาจจะไปได้ไกลกว่านั้น น่าจะต้องมี Slacker ทุกคนต้องมี Slacker จำได้ละผมจะให้ Slacker เอ้ยเมื่อยหลังว่ะ ไม่แพ้ลาบ คราวนี้เราจะแพ้แบบมีแบบมีคราบติดตูดด้วย มันไม่มีตัวแอร์โอเค ตอนนี้ก็รีบๆ skip ไปเลย อ๋อจำได้แล้วเราต้องวางรถให้ได้3คันก่อนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าต้องเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ใช่
รู้สึกเป็นไงบ้างกับการ
ตอนแรกเราต้องวางอะไรว่าวางฟาร์มมันไม่น่าใช่ฟาร์มอะฟาร์มนี่แบบตัดทิ้งได้เลย
วางฟาร์มเพื่อ
ใช่ต้องมี Slacker ต้องมี Slacker
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ก็ถ้าเกิดสุดคนไม่มีก็ wave 25แต่ถ้าเกิดคนมีก็อาจจะไปได้สัก30หรือไม่ก็
โอ้แต่ Slacker นี่เดี๋ยวจะทำเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะทำแบบนี้ไหมอะไรนะไอตอนเราไปจะเปิดไลฟ์สด
เกินมากกว่านั้น เปิดก็แปลกละ
แล้วก็อะไรนะ แล้วก็มาแบบคนที่มี Slacker
ไม่อะไม่ไลฟ์แน่นอน
ทำไมอ่ะ
คอมไม่พร้อมชิบหาย
เชื่อน่ะ
ไม่พร้อม ไม่พร้อมก็คือไม่พร้อมสิ
ช่วยแบกได้ไหม
ไม่รู้ได้มั้ง
แต่ถ้าคนที่มาเล่นด้วยอ่ะ ไม่ยอมวางตัวเลยในนี่คือ
ก็แตกสิครับผม
ไอโซแฟต มาใช่ไหมใครที่ไม่เป็นตัว Slacker อะ ไอโซแฟต
ก็ได้แค่25
ไม่ได้ส่งเลยตามไหนวะ
ได้ประมาณ25 wave มั้งถ้าเกิดไม่มีอ่ะแต่ถ้ามีก็อาจจะไปได้ไกลกว่านั้นสัก 5-6 wave แล้วก็เดียง ไม่รู้อ่ะแต่ก็รู้ว่าเดี้ยงอ่ะ
ถ้าไม่รู้ว่า ฮะ
รู้ว่าเดี้ยงอ่ะรู้แค่นั้นแหละ
อันนี้ก็ไปสาบแช่งเขาเลย
ไม่แบบไม่มีก็เดี้ยงอย่างเดียวจริง
เสียหน้าน่ะ
โคตรจำเป็นเลย Slacker ไม่ก็ Toxic Gunner อ่ะสองตัวเนี้ย
โอ้โหโทษสิกันเนอร์ยาวกว่าว่าคนอัปเดตนี้จะมี
ไม่น่ามี พวกกูยังไม่มีเลย รถ2คันจะไหวไหมวะ น่าต้องจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน ควิก น่าจัดการควิกก่อนได้ แล้วก็ค่อยจัดการตัวนั้นด้วยรถ แบบมีคน ติดปืน ไม่ต้องกลัวผมมีปืนนี่
ไม่ต้องกลัว
ผมมีปืน
ผมมีปืน ซ้าย
เจ๋งไปเลย เจ๋งเป้ง ว้าว เฮ้ยกดผิด มันก็กว้างแค่นี้นะ แต่มันยิงโคตรไกลเลย ดูมันยิงโคตรไกลเลย ตัวหนึ่ง หลังจากนี้ก็เล่นฟาร์ม ข้อแตกต่างของคนที่มีตัวอีเวนต์กับไม่มีตัวอีเวนต์
เยอะเยอะ
มันช่างแตกต่างกันราวฟ้ากับดิน
เขาไม่ทำตัวอีเวนต์ตั้งแต่ตอนแรกนะก็ ไม่ที่เขาเพิ่งทำตัวอีเวนต์ตอนแรกอะเออโคตรดี เนาะ
เราคงเอ้ยจำได้แล้วว่าต้องทำยังไง จำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าต้องอัพฟาร์มให้ได้ตันเลยตอนนี้ โอเค อัพไป อัพสิบอกเฮ้ย
กระเป๋าตังค์แห้ง
ใช่กระเป๋าตังค์แห้ง 7
ทำไมไม่มีปัญญาช่วย อะไรนะ
ไม่มีปัญญาซื้อฟาร์ม แห่งอนาคต นี่ได้ละฟาร์มแห่งอนาคต <coughs> หลังจากนั้นเราก็ต้องวางโอ้โห เยอะอยู่นะเนี่ย แย่ละ วางสิ คิดว่าจะไหวไหมวะเนี่ย ไม่น่าไหว เฮ้ยผมทำอะไรผิดวะ กู skip เร็วไปแน่เลย โอ้ไม่นะ ติดนิสัย skip เร็วเกิน เราจะแพ้เพราะเรื่องนี้แหละ เนี่ยต้องรีบ skip เพราะว่า ไม่ได้ละ คราวนี้ต้องอย่า skip
เฮ้ยถ้า อมยกไปอาจจะชนะก็ได้นะ
อาจจะชนะก็ได้ 1,000 โอ้โห เล่นตลกมาก
No! God, please, no!
เฮ้ย ลักกี้มันเล่นตลกมากเลย เอาละทุกคนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ แต่คลิปนี้ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เลยนะ เพราะว่า ยังไงวะ มี Slacker ก็แบบไม่ทันอีก ไม่รู้ทำยังไงนะตอนนั้นนะเดี๋ยวผมลองไปหามาอีกทีนึงดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปนี้เลยนะ ผมไม่ไหวอะ Fallen solo ไม่ไหว โคตรแย่ โอเคสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณคลิปนี้เลยนะครับ ได้สูงสุดประมาณ wave 25 แล้วคุณก็จะแพ้นะครับสำหรับโซโล่ แต่ถ้าเกิดมี 2-3 คนอาจจะชนะก็ได้ หรือว่าเกือบชนะก็ได้นะทุกคน ดังนั้นลองไปลองดูกันก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ